สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog ว่าหนึ่งวันเรียนออนไลน์ที่บ้านเราทำอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นเรียนออนไลน์รอบที่สามแล้วนะคะ ซึ่งก็ so boring มากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อน ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงสามสิบห้าแล้ว เราก็ต้องรีบเพราะว่าเรามีเรียนตอนแปดโมงยี่สิบนะคะนะคะ เราก็จะมาลงสกินแคร์แล้วก็แต่งหน้านิดหน่อย ก็ตอนนี้นะคะเราแต่งหน้าแล้วก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงสิบหกนะคะ เราต้องลงไปกินข้าวแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีเรียนตอนแปดโมงยี่สิบทุกคนแปดโมงยี่สิบตอนนี้แปดโมงสิบหกแล้ว ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างล่าง แล้วก็ไปดูว่าแม่ทำอะไรมาให้กินนะคะ วันนี้ก็มีเมนูหมูสไลด์ผัดผักนะคะ แล้วก็มีหมูทอดน่ากินมาก เย้
มาค่ะ สองลูก
มาค่ะ
สาม
นี่ก็คาบที่สามแล้วนะคะ เราเมื่อกี้เราเรียนฟิสิกส์ไปเอ่อสองคาบนะคะ เราต่อไปเราก็จะมาเข้า writing กัน แล้วก็กรอกโค้ด เราเรียนผ่านมีนะคะ
Narrative.
Analytical.
Analytic.
You are analytical.
Twelve seconds later.
Okay. M six.
ก็มาถึงคาบที่สี่แล้วนะคะ คาบนี้เราเรียน listening and speaking นะคะ เดี๋ยวกดจอยกันเลยค่ะ
Opinion. Again, I'm going to play again so that you can also review your answer.
One. The very word center is, of course, the opposite of our network view of information, which has no
One hour later.
ก็อันนี้มาคาบสุดท้ายก่อนไปกินข้าวนะคะ เป็นวิชา Fundamental English นะคะ ก็วันนี้เรียน Unit six Moving Home อะไรก็ไม่รู้นะคะ
ดาชินี
เรื่องดีๆของวันนี้นะคะ teacher ปล่อยเร็วนะคะ
Good.
ปล่อยเร็วกว่าแบบสิบห้านาทีเลย
น้ำฝนซีซี Present.
ตอนนี้เรากำลังเรียน reading อยู่นะคะกับ teacher นี่ ก็เหลืออีกวิชาหนึ่งแล้วก็จะเลิกเรียนแล้วนะคะ โอเคค่ะ <laughs> ก็เรียนเสร็จแล้ว เรียนเสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้สำหรับแปดคาบ ก็คือหัวยุ่งหัวกระเซิงอะไรไปหมดแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตอีกที บาย
Three hours later.
ฮัลโหลค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็คือเราตื่นแล้ว <laughs> วันนี้ก็เรียนออนไลน์ไปทั้งหมด แปด คาบนะคะ จริงๆ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรียนภาษาอังกฤษกับ teacher นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เย้ เราอาจจะมือใหม่ตัดต่อไม่เก่งนะ แต่ก็จะพยายามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย